มีเค้าโครงว่าลมหนาวเริ่มพัดโชยมาแล้ว พื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่ลมหนาวจะพัดจากทางทิศตะวันออกลงทิศตะวันตก ในช่วงที่ผ่านมาที่ผมเผาถ่านจะไปเผาในสวนนะครับ เพราะว่าลมมันพัดจากทางทิศตะวันตกขึ้นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มันก็เลยต้องไปเผาตรงนั้น เพราะว่ามันไม่มีบ้านคนนะครับ คราวนี้พอลมพัดจากทิศตะวันออกลงทิศตะวันตกก็เลยต้องย้ายมาเผาที่ข้างบ้าน เตานี้ถือว่าเป็นเตาแรกเตาครูสำหรับเตาเผาสังกะสีนะครับ เป็นเตาใหญ่สำหรับผม เป็นเตาที่ฝึกหัดอยู่นานพอสมควรเพราะว่าไม่เคยไปเรียนรู้ที่ไหนเลย ฝึกด้วยตัวเองดูในสื่อโซเชียลนี่แหละครับ แล้วก็เอามาฝึกฝนฝึกเผาอยู่หลายครั้งกว่าจะเผาเป็นนะครับ เตานี้มีโครงเดิมอยู่แล้วมันก็เลยไม่ยากนะครับ ก็ย้ายแค่ท่อใยหิน เอามาวางเทิร์นบล็อกที่ผมทำช่องระบายควันไว้แล้ว แล้วก็ตอกหลักมัดยึดไม่ให้ท่อนั้นเอนได้โยกได้เท่านั้น ครั้งนี้ก็จะลองเผาดูก่อนนะครับ ว่าทิศทางลมจะพัดแบบชัวร์ๆไหมเพราะว่ามันยังอยู่ในสภาพรอยต่อช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ไม้ที่ใช้เผาก็จะใช้เป็นไม้สักที่ตัดแต่งกิ่งลงมา มันอยู่ใกล้บริเวณบ้านต้นมันสูงมากแล้ว ก็เลยตัดลงมานะครับเผื่อมันจะล้มทับบ้าน ก็เอาเศษกิ่งไม้ที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆได้ก็เอามาเผาถ่านเอาไว้ใช้เองในครัวเรือนซะดีกว่า แล้วก็มีไม้ขนุนไม้ตะขบที่เพื่อนบ้านเขาให้มานะครับ ก็เอามาเผารวมกันเป็นไม้ฟืนด้วย เป็นเชื้อเพลิงเอาไว้ไล่ความชื้นไม้ในส่วนที่เราจะบังคับให้กลายเป็นถ่าน หลายๆท่านที่ได้ชมคลิปเตาเผาถ่านขนาดเล็กก็จะบอกผมว่าทำไมไม่เผาเตาใหญ่ๆไปเลย มันจะได้คุ้มค่าไม่เสียเวลา แล้วก็จะได้ถ่านใช้เยอะๆ ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับเตาเผาสังกะสีบ่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่ได้เผาบ่อยๆ ไม่ค่อยมีไม้เยอะเท่าไหร่ ถ้าช่วงไหนมีไม้เยอะๆ มีไม้ท่อนใหญ่ก็จะนำมาเผาเตาสังกะสีร่วมด้วยนะครับ ส่วนเตาเผาเตาเล็กก็จะใช้เผาไม้ในพื้นที่ เป็นต้นกระถินบ้าง เป็นกิ่งไม้ที่เรามีในพื้นที่นี่แหละครับ การเผาครั้งนี้ก็เผาจนเสร็จสิ้น แต่ก็มีผลกระทบต่อเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านเขามาบอกว่าในช่วงกลางคืนควันมันโชยเข้าบ้านเขามันลมหวนมาจากทางทิศตะวันตกนะครับ มันก็เลยมีปัญหาตอนนี้ก็ต้องหยุดเผาไปก่อน เดี๋ยวรอลมหนาวพัดมาแบบชัดเจนแล้ว ถึงจะกลับมาเผาใหม่นะครับ เราเกรงใจเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ เห็นใจกันได้ที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็กดเข้าไปที่หน้าเพจ แล้วก็กดตรงที่คำว่าวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกดูได้เลย ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ